สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาเจอกับ Nang Tua Dee อีกแล้วค่ะ วันนี้ Nang Tua Dee จะมาแชร์ประสบการณ์ตรงนะคะ การยื่นขอ Partner Visa ของประเทศออสเตรเลียค่ะ ก็วีซ่าก็เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเลยค่ะ ก็คืออัปเดตข้อมูลใหม่เลย เอาเป็นว่าเราไม่พูดเยอะ เราเข้าประเด็นเลยแล้วกันนะคะ ของเราเราทำเป็น Partner Visa Subclass 820 ยื่นในประเทศออสเตรเลียนะคะ แต่ถ้าใครยื่นนอกประเทศออสเตรเลียน่าจะเป็น Subclass 309 แต่มันก็คืออันเดียวกันนั่นแหละค่ะ แล้วเอกสารสำคัญนะคะ เอกสารสำคัญขอแบ่งออกเป็น 3 ส่วน ส่วนของเรา ส่วนของแฟน แล้วก็พวกโซเชียลมีเดียอย่างนี้นะคะ ส่วนของเรามีอะไรบ้าง มีสำเนาบัตรประจำตัวประชาชน มีพาสปอร์ต มีใบเกิด มีสำเนาทะเบียนบ้าน ถ้าเป็นผู้ชายก็ต้องมีใบผ่านการเกณฑ์ทหารนะคะ ใบสด 43 หรือถ้าใครเปลี่ยนชื่อนามสกุลอะไรอย่างเงี้ย ก็คือเอกสารที่เขาเรียกว่าอะไร government น่ะ รัฐบาลออกให้ คุณจะต้องเอาเอกสารทั้งหมดไปแปลภาษาเป็นภาษาอังกฤษ โอเค แล้วก็ที่เพิ่มมาก็จะเป็นจดหมายแสดงความสัมพันธ์ จดหมายแสดงความสัมพันธ์คืออะไร คือของยกตัวอย่างของเรานะคะ ก็คือเขียนบรรยายความสัมพันธ์ทุกอย่างของเราตั้งแต่วันแรกที่เจอกัน เจอกันได้ยังไง เจอกันที่ไหน แล้วพาเขาไปเที่ยวที่ไหนบ้าง พาเขาไปเจอพ่อแม่ แล้วหลังจากนั้นก็บินมาที่ออสเตรเลียมาเจอพ่อแม่ของแฟน แล้วก็ทำความรู้จักกันไปเที่ยวด้วยกัน ก็คือบรรยายตั้งแต่วันแรกที่เจอค่ะ จนถึงวันสุดท้ายที่ตัดสินใจว่ายื่นขอวีซ่า partner visa แล้วเอกสารที่เพิ่มมาอีกก็คือ police check อันเนี้ยอยากแนะนำให้ขอมาจากประเทศไทยเลยค่ะ เพราะว่ามันจะง่ายมาก ง่ายกว่าเยอะ ของเราประสบการณ์ของเราก็คือเรามาขอที่นี่ แล้วมันยุ่งยากมาก คือต้องมากรอกเอกสาร แล้วก็ต้องไปพิมพ์ลายนิ้วมือ เดี๋ยวทำคลิปแยกแล้วกัน ไอ้ police check อะ แต่ถ้าให้แนะนำก็คือแนะนำให้ขอมาจากประเทศไทยมันจะง่ายกว่านะคะ แล้วก็ฟอร์มที่ต้องกรอกนะคะ เป็นฟอร์ม 80 ฟอร์ม 80 มันก็จะคำถามก็จะประมาณถามเกี่ยวกับข้อมูลส่วนตัวของเราอะค่ะ ถามเกี่ยวกับพ่อแม่ ครอบครัวเรามีพี่น้องกี่คน แต่งงานหรือยังทุกอย่าง ข้อมูลทุกอย่าง นี่ เยอะไม่เยอะ ก็แต่ว่าต้องไปพิมพ์มาปริ้นมานะคะ แล้วก็มากรอกข้อมูล ก็คือถามตั้งไปอยู่ต่างประเทศ กี่ปีทำอะไรบ้างในชีวิตทุกอย่างงานที่ทำทุกอย่างถามทุกอย่างเลยนะคะ แต่ว่าเราก็ต้องกรอกให้หมด กรอกให้หมด 80 แต่อันเนี้ยมันกล้องมันน่าจะกลับนะคะ เพราะว่า กล้องมันน่าจะกลับด้าน ไม่ใช่ 08 นะ 80 นะ ไปดาวน์โหลดใน Australia Government Website นะคะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะคะ เข้าไปดูได้ ของคนอื่นไม่รู้แต่ของเรามีต้องกรอก แล้วก็มาส่วนที่ 2 ส่วนของ partner ของเราก็จะคล้ายๆกันค่ะ ก็จะมีพาสปอร์ตสำเนาทะเบียนบ้าน ใบขับขี่ ใบเกิด จดหมายแสดงความสัมพันธ์ก็เหมือนกันนะคะ แต่ก็ต้องบอกให้เขาเขียนแบบว่าบรรยายให้สอดคล้องกับของเราด้วยนะคะ ของเราก็ต้องเขียนส่วนของเรา ของเขาก็ต้องเขียนส่วนของเขา แล้วก็มี police check เหมือนกันค่ะ ของเขาก็ต้องไปขอ police check ของประเทศออสเตรเลีย แล้วก็เอกสารเสียภาษีย้อนหลัง 2 ปี bank statement 6 เดือนย้อนหลัง แล้วก็สัญญาเช่าหรือซื้อบ้านนะคะ แล้วก็แบบฟอร์ม แบบฟอร์มของแฟนของ partner นะคะ ก็จะเป็นแบบฟอร์ม 956 มันกลับด้านอะแต่ว่ามันคือ 956 นะคะ แบบฟอร์ม 956 เดี๋ยวปิดข้อมูล แบบฟอร์ม 956 ก็จะคำถามก็จะประมาณข้อมูลของแฟนนะคะ ชื่อที่อยู่นามสกุลเคยเปลี่ยนชื่อไหม เคยแต่งงานไหม แล้วก็ทำงานที่ไหนอะไรประมาณเนี้ย ไม่เยอะค่ะ แบบฟอร์ม 950 เออ 956 sorry about that 956 นะคะ แล้วก็มีอะไรอีกอ่ะมาส่วนที่ 3 ส่วนที่ 3 ก็คือจะเป็นส่วนของพยานแล้วก็พวกโซเชียลมีเดียรูปถ่ายอะไรประมาณนี้ แบบฟอร์มที่ให้พยานนะคะกรอกก็จะเป็นแบบฟอร์ม 888 Wait a minute แบบฟอร์ม 888 แบบฟอร์มนี้คืออะไร แบบฟอร์มนี้ก็คือ พยานที่การันตีให้เราได้ว่าเรากับแฟนเราคบกันจริงๆ ก็คือ มันมีคนที่แบบว่าจ้างคนออสซี่ทำวีซ่าแต่งงานเพื่อได้มาอยู่ที่นี่ไง แต่เนี้ยก็คือเขาการันตีให้เราว่าเราคบกันจริงๆนะคะ เขาขอสองคนต้องเป็นสัญชาติออสเตรเลีย เป็นคนไทยก็ได้ แต่ว่าต้องสัญชาติออสเตรเลีย ไม่จำเป็นต้องเป็นออสซี่หัวทองอะไรประมาณเนี้ย แต่ต้องเป็นสัญชาติออสเตรเลียนะคะ สองคนแค่นั้น ค่ะ และเอกสารต่อมานะคะ ก็จะเป็นรูปถ่ายค่ะ รูปถ่าย ส่วนตัวไม่มีปัญหาเลย เพราะว่าเป็นคนชอบถ่ายรูปมาก ก็จะถ่ายรูปตั้งแต่วันแรกที่เจอ แล้วก็ถ่ายรูปเวลาที่เขาไปเจอเพื่อนเรา ไปเจอครอบครัวเรา หรือว่าเราไปปาร์ตี้กับเพื่อนเขา ครอบครัวเขาอะไรประมาณเนี้ย ก็คือถ่ายรูปเก็บไว้หมดทุกอย่างนะคะ รูปถ่ายสำคัญมาก ก็คือมันแสดงให้เห็นว่าเออเราคบกันจริงๆ หรือให้แนะนำก็คือโพสต์ลงโซเชียลมีเดียค่ะ เพราะว่าถ้าโพสต์ลงใน Facebook Facebook มันจะบอกวันที่แล้วก็เวลา แล้วก็บางทีอาจจะมีเพื่อนเราเข้ามาคอมเมนต์ใต้รูปอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือสกรีนช็อตนั้นมาเลย ก็คือเป็นหลักฐานชิ้นดีมาก ก็คือทำยังไงก็ได้แสดงให้เขาเห็นว่าเรากับแฟนเราคบกันจริงๆนะคะ เอกสารต่อมาก็จะเป็นต้อง add ชื่อเราอะเข้าไปในบ้านที่เขาอยู่ด้วย หรือถ้าใครเช่าบ้านก็ต้อง add ชื่อเราเข้าไปในสัญญาเช่า สัญญาเช่าบ้านนะคะ อันเนี้ยสำคัญ หรือบางคนเขาอาจจะทำพวกแชร์ bank account แต่เราไม่ได้ทำนะ อันนี้เอาเฉพาะของเราเนาะ ของเรามีแค่นี้เลย เอกสารที่พูดมามีแค่นี้ แล้วก็จ่ายเงิน 8,850 ดอลลาร์ เป็นเงินไทยประมาณ 208,000 ประมาณนี้นะคะ พอจ่ายเงินปุ๊บ เราก็จะได้ bridging visa ทันที bridging visa คืออะไร bridging visa ก็คือเราสามารถอยู่ในประเทศออสเตรเลียได้จนกว่าวีซ่าหลักของเราจะออก เป็น 5 เดือน 6 เดือนเป็นปีก็ได้ จนกว่าวีซ่าที่เราขอนะวีซ่าแต่งงาน subclass 820นะของเราจะออกนะคะ เราก็สามารถทำงานได้ ไม่จำกัดเวลา แล้วก็อะไรอีกอะพอได้ bridging visa แล้วเขาก็จะส่งอีเมลมาบอกให้ไปตรวจสุขภาพ ไปตรวจสุขภาพก็จ่ายเพิ่มอีกประมาณ 500 ดอลลาร์ เป็นเงินไทยก็ประมาณ 14,000 15,000ประมาณนี้ค่ะ ก็ไปตรวจในเมือง ของเราอยู่ซิดนีย์ เราก็ไปตรวจในเมืองที่ซิดนีย์ ค่ะ หลังจากที่ตรวจสุขภาพเสร็จแล้วนะคะ ก็รออย่างเดียวค่ะ ทำอะไรไม่ได้แล้วนะคะ เพราะว่าข้อมูลของเราเราก็แอดเข้าไปในระบบหมดแล้ว ส่วนตัวของเราเรารอ 3 เดือนค่ะ 3 เดือนเราก็ได้วีซ่าหลักเลย แกรนท์วีซ่าก็ได้เลยนะคะ มันก็แล้วแต่คนนะคะ บางคนก็ได้เร็ว บางคนก็ได้ช้า มันก็อยู่ที่ข้อมูลของเรา บางคนเขาอาจจะต้องการข้อมูลเพิ่มอย่างเงี้ย คุณก็ต้องเช็คอีเมลของคุณ เผื่อเขาส่งอีเมลมาหาบอกว่า เออ ต้องการข้อมูลเพิ่ม คุณก็ต้องไปหามา แล้วก็แอดเข้าไปใน account นะคะ เขาก็จะเช็ค มันก็แล้วแต่คนว่าเขาจะทำงานเร็วแค่ไหน หรือว่าข้อมูลของเราอ่ะ มันเคลียร์ไหม ส่วนตัวของเราก็คือข้อมูลที่แบบฟอร์มที่ส่งที่โชว์ให้ดูนะคะ ก็คือกรอกละเอียดมาก ละเอียดยิบเลย เช่น ยกตัวอย่าง ข้อมูลที่อยู่ก็คือบรรยายตั้งแต่เกิดเลยนะคะ เกิดวันที่ 13 เมษา พ.ศ. นี้ แล้วก็อาศัยอยู่บ้านเลขที่นี่ จนถึงย้ายไปอยู่เยอรมัน ย้ายไปอยู่เยอรมันวันที่เท่านี้ ย้ายกลับมาไทยวันที่เท่านี้ ก็คือละเอียดยิบเลยค่ะ ก็คือโชว์ให้เขาเห็นว่า เออ มันก็คือมันคือความจริง ก็คือเขียนความจริงลงไป บรรยายให้ละเอียด ส่วนตัวไม่มีปัญหาเรื่องขอเอกสารเพิ่มเลย ก็อย่างที่บอกว่ารอแค่ 3 เดือนก็ได้นะคะ ถ้าเอกสารของเราครบ ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่กำลังจะยื่นวีซ่าแต่งงานกับหนุ่มออสซี่นะคะ หรือว่าจะย้ายมาเป็นสะใภ้ออสซี่เนาะ ส่วนตัวนี้อยู่ที่ซิดนีย์ออสเตรเลียนะคะ ใครที่กำลังจะย้ายมาอยู่ที่ซิดนีย์หรือใครอยู่ที่ซิดนีย์นะคะ ก็สามารถแชทมาหาได้นะคะ หรือว่าคอมเมนต์มาหาได้นะคะ ว่าหาเพื่อน hang out อะไรประมาณนี้ เพราะว่านี่ส่วนตัวก็เพิ่งย้ายมาอยู่ได้แค่ 6 เดือนเองค่ะ ก็ยังไม่มีเพื่อนเท่าไหร่เนาะ ตอนนี้ก็ทำงานเริ่มทำงานเริ่มมีเพื่อนนิดนึง นั่นแหละค่ะ ถ้าใครมีปัญหาอะไรหรือว่ามีคำถามอะไรก็สามารถส่งคำถามไว้ที่ใต้คลิปนะคะ เดี๋ยวถ้าว่างๆจะมาตอบให้นะคะ คนไทยช่วยกันค่ะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย